ฮ่าแค่นี้พอจะดังไปไหนสวัสดีครับวันนี้อยู่ผม StormBullet กับเกมผีหลอกแถวบ้านมีคนแนะนำมาให้ลองเล่นเกมนี้หน่อยอาจเป็นคลิปก็ได้จาก live stream ล่าสุดที่ผมเพิ่งไลฟ์ไปวันเสาร์นี้นะ ก็มาผมขอบอกตรงๆเลยว่านี่จะเป็นรอบที่3ที่ผมจะเล่นเกมนี้รอบแรกมีปัญหารอบ2ไม่มีเสียงเกมเข้าวิดีโอผมเลยอย่างเซ็งเลยมา new game มาเลยดีกว่า สมมติเป็นสมชายถึงบ้านสักทีในที่สุด เล่นว่าวจุฬามาทั้งวันแล้วเหนื่อยจริงเวลากลับบ้านนอน โอเคไป ชึบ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  สำรวจเราไม่ควรจะเข้าบ้านคนอื่นมั่วซั่วมันใช่เวลาไหม เดินทางทางนี้ทำไมเนี่ย คือบ้าไปสวน จะเดินเข้าซอยโอเคเดินเข้าซอยจัดไปคือผมเล่นมา3รอบแล้วนะมารอบนี้ต้อง เล่นได้สักที ต้องจบแล้วรอบเนี้ย มา ขึ้นไปดูผีกับผมไหม ชวนมาขนาดนี้ก็ ไปสิครับตามมา โอเค ตามไปตามไป นำไปเลยพี่ พี่ลามี่ใช่ไหมที่หัวเราะใส่แมวอ่ะอุ๊ยของไอเทมเก็บ คุณได้รับของดี ปุ๊บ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  ไปนำไปเลยพี่ นำไปเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคอันนี้สำรวจได้ไหมคุณไม่ไรอุ้มแฝก ควิปเมนต์ อมแฝก มา ชึบ มองไปทางนั้นสินั่นแหละผี เฮ้ยผีเซฟ ฉันคือผีสาวนี่คือรูปสมัยฉันยังเป็นผีสาวเอ้ยยังเป็นสาว ฉันไม่เหลือความสวยแล้วเพราะฉันเป็นผีคุณคิดว่า ยังไง ไม่เห็นหลอดเลยกลับดีกว่าตายแล้ว มองไปทางสินั่นแหละผี กลับเลยกลับอีกที เลยว่าฉันไม่หลอนก็มาทำไมมาอยู่ด้วยกันเลย ผมชอบผี ตบผี ผมชอบผีกันแล้วกันเดี๋ยวค่อยตบแล้วกัน งั้นเหรองั้นฉันจะตามคุณไปสิงสู่ที่บ้านคุณ โอ้แม่เจ้าแยกร่างได้ด้วย นายนี่โชคดีจังเลยฉันอยากจะมีแบบนั้นบ้างจริงเฮ้ย ไอ้ฮิฮิอิจฉาซะ ขอให้สนุกนะขอบใจเพื่อน ไปกลับบ้านกันดีกว่าเรา นอนกลับบ้านกันดีกว่า คุณจะให้ผมกอดใช่ไหม ฉันจะหลอกหลอนคุณทั้งคืนว้าว ปึ๊บปึ๊บ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้โอเคต้องกลับบ้าน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สำรวจไม่ได้โอเคคราวนี้ ส่องกระจก ชึบ อุ๊ยเขิน หล่อไหมคะหล่ออาบน้ำกับผีสาวงั้นเลย โอเคอาบเสร็จแล้ว ไป สำรวจสำรวจสำรวจ เล่นคอมอะไรนอนกับผีดีกว่าอ่ะนอนกับผีก็นอนกับผีไอ้ยัง แล้วคืนนั้นเองคุณกับผีก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความหลอน โอ้ยเสียงแบบ อ่ะ YouTube ไม่ปลื้ม มา ต่อ ฉันคือผีสาวโอเคเหมือนเดิม ตบผีเลยเฮ้ยใจเย็นครับมึง มา ผีสาว อีเมิร์ด สะกดถูกไหมไม่รู้ อ่านถูกไหมไม่รู้ค่อยว่ากันอีกที69 damage สวยงามโอเค attack ผีสู้ผีไป ตามสไตล์เกม สแปมไป จบแล้วผีสาวอิสราเอล ส่งก็เป็นสมชาย victory คุณได้รับน้ำดื่มตาโซติง save เฮ้ย คุณโหดร้ายจังนะถ้าผีตายรอบสองได้ด้วย คุณนี่มันคนเหนือคน ผมมีชื่อว่าลามี่ผมจะติดตามคุณไปเพื่อบรรลุอรหันต์ ลามี่ได้ติดตามคุณไปทุกที่ ติดตามไปทุกแห่ง ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ไปกับฉันเสมอ ข้ามน้ำข้ามทะเลแต่ที่ใด มัวแล้วไงไปละเฮ้ย เฮ้ย นี่จะมานอนบ้านฉันด้วยหรือไงเนี่ย <laughs> หลอกกับผีนะมึงเนี่ยโอเคไปต่อเมื่อกี้เห็นเหมือนเงา เมื่อกี้มาเลยวะก็ผีไงโง่จังครับอาจารย์ขอโทษครับ โง่ไปแล้ว เราจะตามว่าว้าวเนี่ยบ้านอาจารย์ อย่าเรียกกูว่าอาจารย์เลยกูไม่เหมาะที่ใครเรียกแบบนั้นหรอก อ้าวจะเรียกว่าอะไรฮะ มึงไม่บอกชื่อแต่แรกมึงชื่ออะไรครับอาจารย์ <laughs> โหดจังวะ กูไม่บอกมึงหรอกอ้าวได้เลยแบบนี้ต้องโดนสักหมัดแล้วนะครับอาจารย์ ใครไวเหมือน S7 เราเป็นสมชายทู S7 มึงใจเย็นก่อนกูชื่อจอร์จจบไหม เดี๋ยวมาตีกันมึงว่าป่ะว้าวอาจารย์จอร์จเฮ้ย อ๋อไม่ต้องสู้ได้โอเคนึกว่าสู้ก็ได้เฮ้ยนึกว่าไม่สู้ก็ได้เฮ้ยนึกว่าสู้เอ้ย นึกว่าต้องสู้เออก็จะถูกมา ส่องกระจก หล่อจริงๆ ไป ฮ่าฮ่าฮ่าเชี่ยมันจะอาบน้ำเลยออกไป แล้วคุณก็ได้ทำการอาบน้ำจนเวลาล่วงเลยไป ปึ๊บ แหม ใช่อาบน้ำสองสองน่ากลัวจริงๆ ไปนอนดีกว่า เดี๋ยวคืนนี้ผมนอนกอดจานเอง เชี่ยกูนอนไม่กูไม่นอนแม่ง ใครจะกล้านอนนะถามเลยดิมีชายแปลกหน้าที่ไหนไม่รู้ที่เห็นเราตบผีตายอีกครั้งหนึ่งแล้วจะมานอนกับเราเนี่ยนะเอาละงั้นไปเล่นคอมดีกว่าแล้วคุณก็ได้ทำการท่องเว็บ แมว เฮ้ยอะไรวะ แฮกจะพ่อคอมกูแม่งเอ้ย โอ้หนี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 อ้อหนีไม่ทัน ผีหลอนอีเมิร์ดเฮ้ยลูกตาโพนจิ้มตามันนี่ไหมไฟเลยลามไม่ สเปเชียล จิ้มตามัน เรามีไอเทมอยู่ อะไรไม่รู้แต่มันเขียนว่าของดีผีหลอนๆจัดการเลย เฮ้ยแต่ทำมาหลอนดีนะไอตัวเนี้ย รู้สึกหลอนจริงๆนะเนี่ย ผีหลอนสเปเชียลจิ้มตามัน โอ้ยนอโดนโจมตี ยิวก่อนเลย โจมตี อุ้ย โอเค พี่หลอนแฮสเลนจอร์ดปาร์ตี้ ชนะแล้วลามี่เลเวล12โคตรโหดคนสู้ผีขี้โมวัดจานจอร์ดจากนั้นคุณก็ได้เป็นคนเหนือคนไม่มีผีตัวไหนกล้าเหยียบกับคุณอีกต่อไปมั้งนะ จบแล้ว แล้วถ้าทีนี้ คุณไปดูผีของเราไม่ไปล่ะ แล้วคุณจะเสียใจที่เกิดมาไม่เคยเห็นผี ถามซ้ำได้ไหม ก็คุณโดนด่าอีกไป เอาล่ะไปอาบน้ำก่อน เมื่อกี้มาอะไรวะช่างมาเถอะ ไม่รู้จะทำอะไรกินดี น้ำ หล่อใช้ได้นี่เราเนี่ย โอเคอาบน้ำ เสร็จแล้ว นอน เอาละนอนสักทีพรุ่งนี้จะได้ไปเล่นว่าวจุฬาต่อ จบไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคและนั่นคือผีหลอกแถวบ้านขออนุญาตปิด sound เกมแล้วกันนะครับ โอ้ยนอกเกมอย่างปั่นเลย มันจะมีอยู่แค่ไม่กี่ฉากอะระหว่างไปสู้กับผีหลอนอีเหมอกับผีสาวอะจริงๆนะ ส่วนที่เหลือจะเป็นตัวเลือกในการช่วยว่าเราจะคุยเอาจอร์จเอ้ยอะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้ว เพิ่งเล่นไปเองเราจะเอาเพื่อนร่วมทีมไปช่วยไหม มันจะเล่นขึ้นง่ายเลยไหม นั่นแหละนะ เอ้ย ลามี่ ลามี่อ่ะใช่ จะแบบว่าเราจะเอาลามี่ไปเข้าตีไหมหรือว่าจะยังไงไหมมันจะเป็นตัวช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นมากกว่า แต่ฉากจบหลักๆมีแค่นี้นะ ทั้งหมดที่ผมหามาได้ในวันนี้ แล้วถ้าผมตกหล่นฉากไหนก็มาเสริมพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ขอบคุณเกมดีๆที่ชาวแชทแนะนำมาตอนนั้น โอเค ปั่นใช้ได้ น่าจะตัดกระชับพวกคุณจะได้ดูเย็นๆวันจันทร์นี้ได้ประมาณนะประมาณ ก็ขอบคุณครับผมแล้วก็ส่วนลิ้งเกมอยู่ใต้คำบรรยายนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ไม่คลิปก็ไลน์หน้า สวัสดีครับ